สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการใช้ Text Box ค่ะ Text Box คือกล่องข้อความอิสระที่เราสามารถเพิ่มลงไปในสไลด์ได้ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถยืดหดข้อความ ปรับแต่งรูปร่างให้เข้ากับสไลด์ที่เราออกแบบ และนอกจากนั้นยังสามารถจัดรูปแบบได้เหมือนกับข้อความทั่วไป เช่น เปลี่ยนสี ขยายฟอนต์ หรือหมุนได้ วิธีการเพิ่ม Text Box นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งให้นักเรียนไปที่แท็บ Ribbon แทรกหรือ Insert หลังจากนั้นให้มองหาสัญลักษณ์ Text Box ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมรูปตัว E ค่ะ สอง นะคะ ให้เลื่อนเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการสร้างกล่องข้อความค่ะ หลังจากนั้นคลิกเมาส์ลากให้เกิดช่องสี่เหลี่ยม เพื่อพิมพ์ข้อความตามขนาดที่ต้องการแล้วปล่อยเมาส์ค่ะ สาม นะคะ เมื่อนักเรียนได้กล่องข้อความแล้ว ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปใน Text Box ซึ่งกล่องข้อความนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนขนาดและรูปแบบได้ตามต้องการ ต่อไปนะคะ จะเป็นการลบค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกที่กรอบของ Text Box หลังจากนั้นนะคะ จะเกิดจุด สอง นะคะ คลิกขวากดปุ่มตัดรูปกรรไกรหรือ Cut หรือกดปุ่ม Delete ที่แป้นพิมพ์ กรอบข้อความก็จะหายไปค่ะ